อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธังโสอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธังโสอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธังโสอิโสตังพุทธปิติ อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ ใจเย็นๆอิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาตังโสอิโสตังพุทธปิติใจเย็นๆพ่อพ่อใจเย็นๆนิดนึงนะใจเย็นๆตอนนี้อยู่หน้าวิหาร องค์สมเด็จองค์ปฐมแล้วอยู่ต่อหน้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อยู่ต่อหน้าครูบาอาจารย์แล้ว นะใจเย็นๆพ่อ นะ นี่อยู่กับร่างเนาะร่างเขาสัญญาไว้เรียบร้อยว่าจะปฏิบัติในการถือศีลบวชให้แล้ววันนี้เนี่ยจะใช้พุทธคุณเนี่ยในการชำระล้างและให้พ่อได้อนุโมทนานะครับจะได้ออกจากร่างไปนะครับให้ร่างได้ทำมาหากิน มีพยานด้วยนะให้ร่างเนี่ยเขารับปากต่อหน้าองค์ปฐมเลยนะให้ปฏิบัตินะแล้วก็ต่อหน้าครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นพระสงฆ์ที่อยู่เบื้องหน้าจะทำให้อย่างดีแต่ขอให้ปลดปล่อยไปหน่อยเพราะว่าตัวร่างเขามีพ่อปู่ฤาษีคุ้มครองอยู่มาจากอดีตชาติเขาก็เป็นลูกศิษย์มีครูเหมือนกันแล้วเราก็อยู่คนละภพละภูมิกัน นะ ได้ไหมตามสัญญาเนาะ สัญญากันอย่างนี้จะดีกว่าให้เขาได้ปฏิบัติธรรมชีวิตเขาเจริญพ่อก็จะเจริญด้วย นะ
โกนหัวให้เลย
เดี๋ยวเขาโกนหัวให้เลยนะวัดนี่แหละเนี่ยแหละร่มเงาพุทธศาสนาเป็นที่ร่มเย็นเป็นที่พึ่งพิง ได้ไหมได้นะ แยกกันเนาะ แยกกันวันนี้เนาะ นะพ่อนะ รับปากนะพ่อนะ ตามนี้ไหม ถ้าตามนี้ขอให้สาธุดังๆด้วย พนมมือสาธุบังดังๆด้วย บุญกรรมบุญเวรใดๆขอให้อโหสิกรรม สาธุดังๆสาธุดังๆสาธุดังๆนะสาธุสาธุเลยสาธุต่อหน้าองค์สมเด็จปฐมพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ต่อหน้า สาธุเลยนะจะได้แยกกันอยู่นะเรามีพยาน นะ นะสาธุสาธุดังๆสาธุดังๆประคองหลังมานะสาธุอ่าจะได้ปล่อยให้เขาได้ปฏิบัติธรรมได้เป็นคนเต็มคนนะเดี๋ยววันนี้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์จะรดน้ำมนต์กลับให้มาเป็นคนใหม่ได้นะอ่ะผ้ามาเอาผ้ามาประคองให้เขาเดี๋ยวทอดผ้านิดนึงนะ นะอ๋อดีเลยขอบขอบขอบคุณมากๆที่ปล่อยปล่อยกายสังขารตอนนี้ให้เขาได้ทำมาหากิน นะ
จะได้ได้บุญ